มันช่วยมือเนื้อมันบอก
ขอค่ะขอ ทำอะไรคะลูก ทำอะไรเอ่ยทำอะไรคะ ทำอะไรคะ น้องทำอะไรคะลูก
ไม่อยากให้ยอมมัน ไอ้คน
ไม่เล่นที หนุกนานไหมลูกหรือกระเป๋าเนี้ย
เดี๋ยวก็ละ
มาใส่อีกขอเอาไหมคะใส่อีกขอ ใส่อีกขอค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ใส่อีเอากระเป๋าแล้วนะ ขอบคุณค่ะ